สวัสดีทุกๆคนอาจารย์ เออ ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็เพิ่งจะมาอัดคลิป เหนื่อย นี่วันนี้เราจะ หมักดิน ถ้าใครจำได้กระถางนี้นะ นี่มองนี้นะ จะมีต้นฟ้าทลายโจรเยอะมาก ที่ขึ้นมาเป็นแบบโอ้โหอย่างดกเลย เราถอนไปหมักปุ๋ยละ ไปถอนไปใส่น้ำหมักแล้ว ไปถังน้ำหมัก พืชผักขมๆสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ มีผักขมๆอะไรฟ้าทลายโจร สะเดา หนานเฉาเหวยอังกับหนู อะไรก็แล้วแต่ที่บรเพชรพืชผักขมๆเอาไปหมักรวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล หมักไว้หนึ่งเดือน เต็มที่ไปเลยหนึ่งเดือนนั่นแหละแล้วกรอง กรองเอาแต่น้ำมาฉีดพ่นไล่แมลงนะจ๊ะหรือหรือ หรือตัดตัดหั่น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 เอาไปใส่ในกระถางไหนก็ได้ที่มีแมลงหวี่ขาว ที่มีแมลงต่างๆก็ได้ เขาช่วยได้แต่ต้องรอให้เขาย่อยสลายก่อนนะ เว้ยเหนื่อย เหนื่อยแทะ นี่ อันนี้ที่เราหมักไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เอา ต้นมะเขือมาวางไว้โดยที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นมะเขืออะไรนะ เนี่ยต้องรอให้เขาติดดอกออกผลมาก่อนและตอนนี้เขากำลังติดดอกแล้วอีกไม่นานเราจะรู้ว่าเป็นมะเขืออะไร ต้นกล้ามะเขือ เราแยกไม่ค่อยออกนะ ปลูกผักมาสิบกว่าปีก็ แยกไม่ออกว่ะ หลายคนอาจจะแยกออกแต่เราแยกไม่ออกจริง ว่าเป็นมะเขืออะไร จนกว่าเขาจะ ติดดอกติดดอกก็ยังแยกไม่ค่อยออก ต้องออกผลมาให้ดูถึงจะรู้ว่าเป็นอะไรเป็นเป็นมะเขืออะไร ซึ่งเราหมักไว้แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้เอามะเขือมาวางรากเขาลงลงไปแล้ว ที่เราหมักตอนนั้นที่เราจะเอามาให้ เสาวรสน้องบีของเราแม่น้องแม่บีปลูกผัก เราจะให้เสาวรสมา เลื้อยนั่นเรามีคานเดี๋ยวเราก็จะเอาเชือกมาห้อย ให้น้องบีเลื้อยน้องบีเลื้อยไหวป่ะไม่รู้ <laughs> น้องบีน่ารัก จะเลื้อยไหวไหมน้องบีเนี่ย อะ จะจะจะนี่ใครสนใจกระท่อมติดต่อซื้อขายไปที่ช่องแม่บีปลูกผักประสบการณ์การปลูกกระท่อมยี่สิบกว่าปีเท่าลูกชายคนโตของน้องบีเลยรู้ป่ะ อืม เนี่ย พี่จะทำค้างให้น้องบี จะเลื้อยไหวป่ะไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวรอให้เสาวรสโตก่อน เหนื่อย พวกเรานะตื่นเช้ามาก็จะมีงานมีการทำนู่นนี่นี่นั่น บางทีก็ทำแบบไม่ได้อัดคลิปก็มี แต่บางที ว่าจะไม่อัดเอออย่างเงี้ยว่าจะไม่อัด เอ้าอัดสักหน่อย เออจะได้มีคลิปลง คือเหนื่อยแล้วไงคือทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เช้าใช่ป่ะหกโมงเช้าก็เก็บกวาดนู่นนี่นี่นั่นมันเหนื่อยไงก็ว่าเอ๊ะไม่จะไม่อัดแล้วเดี๋ยวก็เอาหมัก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 ใส่ดีกว่าทีนี้ คิดไปคิดมาเออเพื่อนใหม่ๆยังไม่รู้อ่ะ พวกเราจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาตลอดนะเข้าใจใช่ป่ะ พวกเราจะมีเพื่อนใหม่เข้ามาตลอดเราก็จะหมักเหมือนเดิม แล้วก็เทเลยในนี้จะมีน้ำหมักผลไม้กับน้ำหมักเศษอาหารหรือจะเอาน้ำหมักเศษปลาเอาน้ำหมักปลามาใส่ไว้ก็ได้ เนี่ย ไม่ยาก ส่วนเพื่อนๆที่ตามเราอยู่รู้อยู่แล้วว่าเรามักจะหมัก หมักเศษอาหารไว้ หมักแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเอาดินมากลบนะเอาดินมากลบหน้านะ อันนี้เป็นน้ำหมักในถังน้ำหมักที่เราเพิ่งจะลงไปนะเพราะฉะนั้นกรดเขาจะน้อยกว่าถังหมักนานๆนะ เออ เนี่ยแล้วเอาดินมากลบแล้ว โรยเมล็ดพันธุ์พืชได้ แบบเนี้ยโรยเมล็ดพันธุ์พืชได้เพราะกว่าราก จะลงไป เจอน้ำหมัก ตัวเนี้ยย่อยสลายแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีผลต่อ ต่อพวกเมล็ดพันธุ์ผักที่ เรา โรยไว้ อันนี้คือทดลองแล้ว นะ ว่าเหนื่อย โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียนไอ้อ้วน มาสิบแปดโอ้ยไม่มีแรงจะร้องแล้วเลิก อันนี้พริกตุ้มพริกตุ้มที่แกะเมล็ดแล้วก็มาเลยโรยไว้ นะเริ่มงอกแล้ว นี่ ทำไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ด ฮะ นะ เริ่มงอกแล้วเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวอันนี้เราก็เพิ่งจะทำไปเหมือนกันทำคลิปไปยังไม่งอก เดี๋ยวเราก็จะแกะเมล็ดพริกตุ้มไปอีก ขยายไปเยอะๆเลย โอ้คุณจริยาให้มานะเนี่ย อันนี้ที่เราโรยไว้ใช่พริกตุ้มป่ะไม่แน่ใจ เราแกะแกะแล้วเอามาโรยไว้ จริงๆอ่ะเขาแดงกว่านี้นะพอผ่านกล้องเขาดูส้มๆเออเออนี่นี่นี่ เออนี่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 เอออย่างนี้ดีกว่า อืมเดี๋ยวถ่ายเลยเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายลงอีกช่อง อ่ะอ่ะเอาใบออกกันหน่อยนี้ อืมเก็บไปถ่ายลงอีกช่องนึง สวยงามป่ะสวยงาม อืม เดี๋ยวเราก็จะทำ ปกคลิปสำคัญนะจ๊ะทุกคน ปกคลิปเนี่ยสำคัญมากนะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคน หัดทำปกคลิปด้วย เฮ้ย ร้อนเหนื่อย หน้าร้อนแล้ว บ่นอีกแล้วบ่นบ่นเรื่องอากาศร้อน เดี๋ยวให้ดูอะไร อันนี้เมื่อกี้เราเอาแฉลงมาทำอะไรป่ะ มาเจาะเพื่อที่จะให้เวลาเรารดน้ำ น้ำหมักเขาจะได้ลงไปถึงข้างล่าง เพื่อจะได้เติมธาตุอาหาร แล้วก็ย่อยสลาย ไปแบบผสมในดินไง เนี่ยเจาะ รู <laughs> เจาะรู เอาเล่นผ่านงานเจาะรูไว้ก็ได้เนี่ย เจาะรูไว้สามรูสี่รูห้ารูอ่ะ เนี่ยเจาะอย่างเงี้ย แล้วเวลาเอาน้ำหมักมาเติมใส่เนี่ย รดน้ำไป น้ำหมักก็จะลงไปจุลินทรีย์ก็จะทำงานทีนี้ มันก็จะทำให้ดิน เรามีธาตุอาหารดินบ้านเราจะดำๆสังเกตไหม เพราะว่าบ้านเราใช้น้ำหมักนะจ๊ะ ดินบ้านเราเนี่ยมันจะดำสีดำดินดำดินดี ที่มีธาตุอาหารสำหรับ เหนื่อยว่ะเฒ่าแล้วด้วย ทำนู่นทำนี่นิดหน่อยก็หอบแล้ว ว่าอีกห้าปีนี่ หกสิบแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย ชีวิต ทำไมไปเร็วๆ หกสิบ พยายามจะดูแลให้ตัวเองแข็งแรงนะ จะได้ทำคลิปไปเรื่อยๆจะได้มีรายได้เข้ามา หล่อเลี้ยงชีวีในยามแก่เฒ่าชรามีเงินที่พอจะจ้างคนมาดูแลเรามีคน เอ่อมีเงินจ้างคนมาเข็นรถ ให้เรา พาเราไปตรวจสุขภาพไปหาหมออะไรแบบนี้ <laughs> คิดถึงอนาคตข้างหน้าเลยนี่พวกเราเวลาพาแม่ไปเห็นไหมเรามองแม่เราก็มองเหมือนมองตัวเราเองในอนาคตนั่นแหละ แม่เราตอนแรกก็ ใช้ไม้เท้าอันเดียวนะยังเดินได้อยู่เดินสะดวกเดินนู่นเดินนี่พอต่อมาก็ต้องใช้ walker และสี่ขานะ นะมันเป็นไปตาม step เป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์มันเป็นอุปกรณ์เสริมของพวกเราเองในวัยชรานะจ๊ะ พอ walker เสร็จสี่ขาเสร็จต่อไปอะไร โอ้ยถอยรถใหม่แล้วนะคะ เออรถเข็นไงเราก็ถอยรถเข็นกันมาไง นั่นแหละพอรถเข็นเสร็จแล้วไงเตียงครับนอนเตียง <laughs> เออนึกภาพแล้วปลงได้ให้ปลงได้ ปลงได้ปลงนะจ๊ะ บอกเพื่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อรถเข็นของตัวเองเตรียมพร้อมไว้เหมือนกัน เพื่อนบอกไม่ต้อง รถรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะ <laughs> รถจะมีแบบรถรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะแยะ <laughs> มี จี พี เอส ด้วยนะรถเข็น เอาเตรียมพร้อม อันนี้มาดูของน้องเอดีกว่า เดี๋ยวก่อน นี่ของน้องเอนะ นี่นะ นี่กุยช่ายของน้องเอที่ให้มาเป็น ที่ที่ให้มาเป็นหน่อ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 กอกอแล้วพี่ก็แยกออกมา แล้วก็มานี่ เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวจะตัด อันเนี้ยร้อยเขาแตกกออีก นี่ของน้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ทุกคนไปดูช่องน้องเอด้วยนะจ๊ะ ช่องน้องเอเกษตร อินทรีย์เก้าเอออะไรวะ <laughs> โอ้ยน้องเอเดี๋ยวก่อนเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์แล้วก็เอแคคตัสด้วยใครชอบแคคตัสก็ไปดูช่องเอน้องเอแคคตัส เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาขึ้นปกคลิปนะเนี่ย เพราะว่าส่วนมากไม่มีใครดูจบอยู่แล้วไม่มีใครดูมาถึงนาทีคือส่วนมากเขาจะดูแค่ สามนาทีแรก สามนาทีแรกเท่านั้น แล้วเขาก็คอมเมนต์อันนี้เราไม่ซีเรียสเพราะแต่ละคนที่ทำช่องเนี่ยงานเยอะ อันนี้เราทำช่องไว้สำหรับคนที่เขายังไม่ได้ทำช่องไงแล้วเขาชอบดูอะไรเงี้ย เออ คนดื้อดึงคนดื้อเอ๊ะทำไมมันลิ้นมันพลันกันคนดูหนึ่งคนเราก็จะทำให้เขาดูถ้าเขาชอบเราก็จะทำให้เขาดู คนเดียวก็จะทำอ่ะคนดูคนเดียวก็จะทำ อืม ทำให้เขาดู แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำเลยคนไหนรักการปลูกเหมือนเราเนี่ยทำเลย ลุยเลย ทำช่องเลย อันนี้เดี๋ยวจะเอา จะเอาไอ้นั่นน้ำหมักมาใส่ มาหมักไว้เหมือนกันนะเนี่ย กระถางเนี่ย อันนี้มะตูมแขกมะตูมแขกตัดกิ่งปักชำได้นะเนี่ย เราตัดจากกิ่งนี้ตัดจากไอเนี้ยอันนี้ตัดแต่งเมื่อกี้นี่เองนี่ จะได้เห็นมะนาวมะนาวโอ้ไม่ได้ดูแลเลยนะมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ยถ้าไม่ได้ดูแลนะมันจะแบบหงอยหงอยหงอยเนี่ยไม่ค่อยมาดูแลใส่ใจอะไรแถวนี้เลย แย่จัง อันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นดอกพิเศษที่ ที่เรา เอาตอนนั้น จำได้ว่า อาการเขาไม่ค่อยดีไงเขาเป็นกิ่งตอนที่รากไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ก็เลยเอามาลงไว้ มีผักแพรวตัดตัดปักชำติดง่ายนะผักแพรวเนี่ยจิ้มไปตรงไหนก็ติดอ่ะขอขอขอจิ้มไปตรงนี้กันนะ นี่อ่ะจิ้มไม่อยู่อยู่กับน้อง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 เอ อันนี้ก็ตัดมาปักชำนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัดมาปักชำนี่ยี่หร่าตัดยอดมาจิ้มจิ้มก็ขึ้นแล้วถ้าใครตามคลิปเราดีก็จะเห็นเวลาเราพา ทัวร์ชมสวนเราก็จะตัด กิ่งนู่นนี่นี่นั่นเด็ดยอดนั่นมาปักชำให้ทุกคนได้เห็นนะว่ามันสามารถตัดยอดมาปักชำได้ อย่างเงี้ยเนี่ย ยี่หร่าเนี่ยยอดอย่างนี้ฮะ จิ้มตรงไหนเขาก็ติดเด็ดมานี่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ก็ปักชำเนี่ยจิ้มไปเงี้ย กดเข้าไป เอาดินอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ติด ยอดยี่รายอดโหระพายอดแมงลัก ยอด อ่า ยอดกะเพรา ยอดพริกยอดพริก แล้วก็ ยอดฟ้าทลายโจรสารพัดยอดหลายๆยอดน่ะสามารถตัดปักชำได้ตัดยอดมาปักชำได้ ติดง่ายด้วยนี่มีอาการไม่ดีแล้วนี่ เห็นปะนี่เป็นมะกรูดที่เพาะจากเมล็ดตอนนั้น ปีกว่าแล้วเนี่ยที่เพาะจากเมล็ดจริงๆก็โตนี่แต่เราไปตัดปักชำอันนี้คือเขาจะเริ่มเป็นแคนเกอร์แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเด็ดใบออกนะเนี่ย เนี่ยเด็ดใบออก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะบอกให้ ไหนนี่นี่เป็นยอดมะกรูด ยอดอันนี้เป็นยอดมะกรูดที่ตัดจากยอด นี้จัดจากยอดนี้ยอดของพวกที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย เนี่ยยอดพวกเนี้ย แล้วเรามาปักชำ เราเคยเราเคยถอนให้ดูแล้วนะว่ายอดเขาเนี่ยสามารถตัดปักชำได้และมีรากด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดยอดมะกรูดมาปักชำได้ด้วย โอ้ย เหนื่อยหอบฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ลงคลิปไปรัว ไม่ต้องสนใจยอดวิว จำไว้ว่าเราเจาะกลุ่มปลูกผัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจยอดวิว ลงคลิปไปแล้วก็เอาลง playlist ไปด้วย ลงคลิปลง playlist ลงคลิปลง playlist ไม่ต้องแยก ถ้าจะวิ่ง ถ้าจะวิ่ง playlist ไม่ต้องไปแยกนู่นนี่นี่นั่นเอารวมไปเลย พอวิ่งทีเดียวม้วนเดียวจบ แต่ถ้าแยก playlist สามสิบสี่สิบสี่สามสิบสี่สิบหกสิบถ้าวิ่งหกสิบมันหยุดที่หกสิบนะมันไม่รวมนะ สมมุติเรามีคลิปทั้งหมด ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแล้วเราไปแยก playlist ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ แยกวิธีทำแยกพาชมสวน แยกทำน้ำหมัก เวลาเราวิ่ง playlist มันจบห้าสิบแล้วมันไม่ต่อด้วยเพราะฉะนั้นเอาห้าสิบห้าสิบห้าสิบมารวมกันไป ใน playlist เดียวกัน เวลาวิ่งนะมันก็วิ่งจบเลยม้วนเดียวม้วนเดียวไปเลยร้อยห้าสิบคลิป เข้าใจใช่ไหม แฮกแฮก <laughs> ทำไปเรื่อยทำไปจนกว่าเรี่ยวแรงนะจ๊ะทุกคน อืมไม่มีอะไรมาก พวกเราตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นนู่นขอโทษนะ ยังไม่ได้กวาด <laughs> นะค้างอยู่แต่ด้านนู้นกวาดไปหมดแล้ว ฝั่งนู้น เห็นป่ะ เดี๋ยวก่อนเขียวไปหมดอ่ะเพราะบ้านเราใช้น้ำหมัก เห็นป่ะบ้านเราใช้พวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมัก ต้นไม้ต้นพืชเขาก็จะมีธาตุอาหาร เยอะมาก ดูดิ อันนี้เราตัดใบเขาทิ้งหมดเลย เราเห็นใบใบใบบางทีใบมันจะโทรมๆแบบนี้ฮะริดใบออก เนี่ยริดใบออกนี่เป็นมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราตอนกิ่งเองนะ นี่ ริดใบออกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ออกมา เดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ถ้าใครไม่ชอบว่าใบไม่สวยก็ริดใบออกแล้วเขาจะแตกยอดออกมาใหม่แบบนี้ เห็นป่ะ สวยป่ะสวยเด็ก ไม่สวยได้ไง <laughs> เหนื่อยเฮ้ยไอ้คนที่เข้ามาด่าเราเนี่ยเออเขาว่างนะ ว่างเสร็จไปทำถ้าว่างก็ไปทำคลิปนะ อืมจริงๆคนที่เข้ามาด่าเนี่ยตื่นเช้ามาเราต้องนั่งลบคอมเมนต์ เพราะช่องเขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว เราอาจจะเข้าไป คอมเมนต์ในเพจ เอ่อในเพจข่าวต่างๆแล้วเขาไม่ชอบเขาตามเข้ามาด่า <laughs> ไม่ซีเรียสเลยจริงๆด่ามีแดงด่าด่าไปเดี๋ยวเราตามบล็อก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 บู <laughs> ไปดีกว่าทำงานงานเยอะงานแย่แต่แพ้เป็นลมโอ้ยเหงื่อ โอ้ย ทำกันไปนะพวกเราอย่าท้ออย่าถอยแค่นี้นะ